ใครที่ย้อมผมปิดหงอกเป็นประจำแล้วสังเกตว่าตัวเองเนี่ยผมร่วง ผมบาง หรือผมเสีย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ายาย้อมผมที่เพื่อนๆใช้ปิดหงอกเป็นประจำนั่นแหละค่ะทำให้รากผมแล้วก็หนังหัวของเราเนี่ยอักเสบที่สำคัญค่ะ เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โดยเฉพาะการย้อมผมปิดหงอกที่ใช้เป็นประจำแถมใช้ต่อเนื่องหลายปี จริงๆ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้ปัญหานี้อยู่ แต่ไม่ย้อมก็ไม่ได้เพราะไม่อยากจะโชว์ผมขาวคำถามก็คือ ถ้าไม่ให้ใช้ยาย้อมผมกับแชมพูปิดผมขาว แล้วจะให้ใช้อะไรดีคำตอบก็คือให้ใช้เฮนน่าปิดผมขาวแทนค่ะ เพราะว่าเฮนน่าเนี่ยเป็นสมุนไพรธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่สารเคมี คนอินเดียเขานิยมเอามาใช้เพ้นตัว แต่ก็ต้องเลือกเฮนน่าที่ธรรมชาติ 100%นะคะ เพราะเฮนน่าที่ผสมสีเช่นสีดำก็อาจจะใส่ยาย้อมผมที่เป็นสารเคมีที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงเนี่ยเข้าไปด้วย คลิปนี้ไอรีนจะมาสาธิตวิธีการใช้เฮนน่าเพื่อปิดผมหงอกที่ตัวไอรีนเนี่ยใช้เป็นประจำทุกเดือนมามากกว่า 5 ปีแล้วค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือเฮนน่าถ้วยและช้อนคน ฟิล์มห่ออาหาร ถุงมือ และหมวกอาบน้ำค่ะ วิธีการ 1. เทเฮนน่าประมาณ 1/4 ของถุงสำหรับคนที่ต้องการปิดหงอกเท่านั้น ในคลิปไอรีนจะปิดหงอกตรงท้ายทอยด้วย รอบนี้ก็เลยใส่เฮนน่าเยอะกว่าปกติ เสร็จแล้วผสมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน คนไปเรื่อยๆ จนมันเหนียว เนื้อคล้ายยาสีฟัน ไม่มีผงๆ เสร็จแล้วทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ เพราะสีจะติดทนมากกว่าเดิม 2 หลังทิ้งไว้ 1 คืน เฮนน่าก็จะแห้งๆแบบนี้ ก็ให้เราเอาน้ำเปล่าเติม แล้วคนให้มันหนืดๆหน่อย อย่าให้เหลวมาก เดี๋ยวมันจะอาบแก้มเวลาหมักผมค่ะ 3. สระผมด้วยแชมพูอ่อนๆ แค่แชมพูอย่างเดียว อย่าใช้ทรีทเมนต์นะคะ ผมที่สะอาดเนี่ยเฮนน่าจะติดง่ายกว่า แล้วเช็ดผมให้เปียกหมาดๆ 4. ใส่ถุงมือไม่งั้นเดี๋ยวมือเปลี่ยนสี แล้วก็เอาช้อนตักบริเวณที่ต้องการปิดผมหงอกให้ทั่ว หรือจะใช้แปรงสำหรับยาย้อมผมก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ถนัดเลย 5. เอาฟิล์มหุ้มอาหารมาแปะที่ผมเราจะทำให้เฮนน่าไม่แข็งตัว แล้วติดที่ผมดี 6. เอาหมวกอาบน้ำคลุมทับอีกชั้น แล้วทิ้งเอาไว้ 3-4 ชั่วโมง 7. ล้างเอาเฮนน่าออกด้วยทรีทเมนต์แบบไม่มีซิลิโคน จะทำให้เฮนน่าที่ติดเป็นก้อนที่ผมของเราเนี่ยหลุดออกง่าย อย่าใช้แชมพูสระนะคะ สังเกตว่าผมจะออกสีส้มแดงค่ะ เพราะไอรีนใช้แค่น้ำเปล่า ถ้าอยากให้สีเข้มขึ้น ให้ใส่กาแฟผงที่ไม่ใช่ 3 in 1 ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าอยากให้ผมนุ่มก็ใส่ไข่แดงลงไป เป็นการหมักผมไปในตัวได้ค่ะ ผมที่ได้ก็จะเหมือนไฮไลท์เลยก็คือ ผมเส้นไหนที่สีขาว เราจะได้ผมสีออกน้ำตาลส้มแทน
ใช้แล้วจะรู้สึกว่าผมของเราเนี่ยมี volume ไม่ลีบติดหัว แถมรู้สึกว่าผมนุ่มขึ้นด้วย ที่สำคัญถูกกว่าน้ำยาย้อมผมเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นซองนี้ 150 กรัม ไอรีนใช้ได้ 3-4 ครั้งเลย ส่วนใครที่ผมร่วงและเสียไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ แนะนำให้ใช้สเปรย์ลดผมร่วงของมชตัวนี้เลย ที่ช่วยลดผมร่วงและกระตุ้นผมงอกใหม่ได้ด้วย มีผลงานวิจัยยืนยันเลยค่ะว่า คนส่วนใหญ่ที่ใช้ติดต่อกันครบ 3 เดือน จะเห็นว่าผมเนี่ยงอกใหม่ชัดเจน แก้ปัญหาจากการใช้ยาย้อมผมที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้ ที่ทำให้ผมของเราทั้งร่วงและเสียได้ค่ะ ใครที่อยากจะย้อมผมปิดหงอกแบบผมไม่ร่วงไม่เสีย ด้วยการใช้เฮนน่าและสเปรย์ลดผมร่วงของมช ทักหาไอรีนได้เลยค่ะ